ค่ะนะคะสำหรับ MX โปรตีนนะคะหนึ่งในจุดเด่นของเราเลยก็คือการดูดซึมที่ง่ายค่ะนะคะเรียกว่านะคะสามารถดื่มแล้วก็ดูดซึมได้ง่ายได้เลยนะคะโดยเฉพาะนะคะเรามีสารสกัดจากถั่วพีหรือถั่วลันเตานะคะแล้วก็ถั่วเหลืองที่เขาเรียกว่านะผ่านกระบวนการ isolate ค่ะนะคะทำให้ดูดซึมได้ง่าย isolate คืออะไรนะคะต้องบอกว่าโปรตีนทั่วๆไปเนี่ยนะคะ,ะ,คะก็จะมีความเข้มข้นระดับหนึ่งนะคะ,ะ,คะแล้วโปรตีนที่เขาเอามาทําเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโดยเฉพาะเสริมอาหารผู้ผู้ป่วยนะคะหรือเสร อาหารเพื่อที่เราจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อและสุขภาพเนี่ยคะเป็นโปรตีนเข้มขน้นเขาเรียกว่าคอนเซนเทรตค่ะนะคะแล้วอีกระดับหนึ่งก็คือไอโซเลตนะคะคอนเซนเทรตก็คือโปรตีนเข้มข้นประมาณสัก30-80%ค่ะที่เหลือคืออะไรที่เหลือก็คือจะเป็นส่วนอื่นๆของพืชอย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตหรือว่าไขมันเพราะฉะนั้นโปรตีนคอนเซนเทรตจะยังมีไขมันและก็คาร์โบไฮเดรต อยู่เหมือนกันนะคะอยู่ที่ความเข้มข้นของโปรโตีนดูดซึมได้ดีกว่าโปรโตีนปกติที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการนะคะสำหรับไอโซเลตคืออะไรไอโซเลตคือการเอาโปรโตีนคอนเซนเทตแล้วมาผ่านกระบวนการอีกครั้งหนึ่งทําให้สกัดคาร์โบไฮเดรตและไขมันออกไปอีกค่ะแล้วมีความเข้มข้นของโปรโตีนเพิ่มขึ้นนะคะไอโซเลตจะมีความเข้มข้นของโปรโตีนมากกว่า90%้าเพราะฉะนั้นสริ่งอื่นๆอ,อย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตและไขมันเนี่ยเหลือน้อยมากๆแต่เรื่องจากเราสกัดจาก ืชนะคะแล้วเป็นถั่วเหลืองและถั่วพีอันนี้ไม่มีคอเลสเตอรอลเลยนะคะแล้วก็แคลอรี่ต่ำมากๆด้วยนะคะตรงนี้แล้วก็ที่สําคัญเลยนะคะการที่มีไอโซเลตจะทําให้การดูดซึมได้ดีกว่าคอนเซนเทรตและดีกว่าโปรโตีนทั่วๆไปดังนั้นจุดเด่นจุดแรกเลยค่ะของ MX p r o t e ก n ก็คือดูดซึมไวเอาไปใช้ได้ง่ายโปรโตีนครบถ้วนค่ะ